กำลังจะพาพี่มุดไปหาที่เดินเล่นแถวพระราม 3ค่ะ ถึงแล้ว เขาเรียกว่าอะไรนะ อุ้ย เข้าได้ไหมเนี่ย โอ้ยมีเจ้าถิ่นด้วย มีเจ้าถิ่นด้วยทำไงดีอ่ะ เข้าได้หรือเปล่าเนาะมีเจ้าถิ่นด้วยอ่ะ พี่มูดโอเคไหมลูก ได้อยู่เนาะไปเราไปกันต่อค่ะ ฮัลโหล ขอเช็คอินหน่อยนะ เขาเรียกว่าสวนศิลาฤกษ์นะคะ จะเป็นท่าเรือข้าม มันจะมีท่าเรือข้ามไปบางกระเจ้าอะค่ะ มีคนมาวิ่งออกกำลังกายด้วยค่ะ เดี๋ยววนหาที่จอดรถก่อนนะคะ มีเจ้าถิ่นด้วยอ่ะ ทำไงดีอ่ะ สงสัยต้องเอาเดอะปลั๊กใส่รถเข็นแน่เลยอ่ะ ดูความตื่นเต้นของคน ดูความตื่นเต้นของพี่มูดอยากมาใช่ไหม แต่เจ้าถิ่นเยอะนะลูก โอเคเปล่าอ่ะ โอเคไหมอ่ะ ได้อยู่ไหม ได้อยู่เนาะ สรุปว่าน้องหมาเข้าไม่ได้นะคะทุกคน ต้องพาพี่มูดกลับบ้าน น่าสงสารมากเลยอ่ะ ดูหน้า ดูหน้าน้อง น่าสงสารนะก็ไม่ให้น้องหมาลงไปเดินเล่น เดี๋ยวลุงยามโดนทำโทษนะครับลูก กลับบ้านเนาะสรุปคือ กลับนะคะ
In 150 meters.
เสียใจ อะ
Turn left.
อ๋อคนวิ่งเยอะจัง ขับรถต้องระวังคนวิ่งด้วย โอ้ยสงสารพี่มูดจังเลยอ่ะ อดเลยอ่ะ
Turn left.
อดเลย ทางออกอยู่ตรงไหนนะ ทางออกอยู่ตรงนี้ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรนะคะ บ๊ายบายสวนศิลาฤกษ์